สวัสดีครับ อยู่กับผม JIGGO CRYPTO อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเกม Coin to Fish ครับ คลิปนี้ไม่ได้ชักชวนให้มาลงทุนนะครับ แต่เป็นการแนะนำการเล่นเกมของ Coin to Fish นะครับ อ้าว เรามาดูกันว่า Coin to Fish ตอนนี้เหรียญละเท่าไหร่หนึ่งเหรียญหนึ่งเหรียญ fish ผมใช้ว่าคำว่า fish แล้วกันนะ ชื่อมันยาวไปหนึ่งเหรียญ fish เท่ากับสิบสี่บาทจุดเจ็ดสิบสามจะตังค์อ่ะครับ เราควรเราลงเราเข้าขั้นต่ำได้เท่าไหร่อ่ะเข้าเกมก่อนนะครับอ่าเราจะเข้าขั้นต่ำได้เท่าไหร่ก็คือไป Market Cap อันนี้ผมจะคิดสำหรับคนทุนน้อยและอยากลองเล่นเกม เอ็น เอฟ ที นะครับว้าแล้วก็เวลหนึ่งนะอันนี้อ่ะแล้วก็อ่ะจบละแล้วก็ search อ่ะขั้นต่ำของปลาอยู่ที่สี่สิบปะการังครับมาดูปะการังสี่สิบปะการังสี่สิบปะการัง เท่ากับเข้าเข้าเนี่ยครับปลาต่อตัวห้าห้าร้อยแปดสิบเก้าบาทก็คือก็ได้ปลาแล้วหนึ่งตัว แต่อย่าลืมว่าปลามันต้องกินข้าวเราก็ต้องเผื่อค่าข้าวมาให้มันด้วย แล้วมาดูค่าข้าวนะครับอ่ะข้าวห้าปะการังได้ยี่สิบชิ้นสำหรับคนที่ขี้เกียจตกปลานะเราก็มาหารนะอ่ายี่สิบหารห้าวะเออหรือห้าหารยี่สิบวะไม่ไม่ได้ดิต้องห้าหารยี่สิบอ่ะตกชิ้นละศูนย์จุดสองห้าปะการังอืมก็เราก็บวกไปอีกห้าปะการังนะสมมุติเราสี่สิบปะการังใช่ไหมเอาบวกไปห้าก็เป็นหกร้อยตีไปห้าสิบปะการังได้ครับเผื่อไว้อีกมื้อนึงเนี่ยผมว่าเนี่ยลงทุนต่ำๆเนี่ยเจ็ดร้อยห้าสิบก็ได้ปัดขึ้นครับเราก็ซื้อปงซื้อปลาซื้ออาหารให้เรียบร้อยแล้วมันหาเงินยังไงก็มันก็คือการให้อาหารครับนะครับมันจะมีหลอดสองสองบั้งถ้าหลอดเลยบั้งแรกเท่ากับเขาให้อาหารได้แต่ถ้าหมดหลอดก็ให้ได้สองครั้งวันหนึ่งมียี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากับเราจะได้ให้ให้ได้ประมาณหกครั้งต่อวันใช่ปะสี่หกยี่สิบสี่เออใช่แล้วก็กดรูปเฟืองครับแล้วก็ให้แต่เนี้ยของผมมันอิ่มอยู่แนะนำแนะนำให้ลงปลาปลาเวลหนึ่งให้ปลาคัมคัม common common น่าจะนี่อยู่ครับเนี่ยแล้วเราก็มาคำมันมีเว็บคำนวณสอนคำนวณครับกดไอ้เครื่องคิดเลขตรงนี้ครับขึ้นมาปุ๊บแล้วก็ใส่ว่าปลาเวลหนึ่งปลา common อันนี้เป็น skin ปลา skin ปลาถ้าปลามี skin ก็จะแพงขึ้นจะไม่ใช่ตัวสี่สิบปะการังแล้วผมเลือกนันไว้กันอ่ะอาหารต่อชิ้นที่เราคิดเมื่อกี้ ศูนย์จุดสองห้า แล้วก็ add ไปหนึ่งตัวอ่ะสมมติเรามีหนึ่งตัวเราก็กดเพิ่ม เนี่ยครับหนึ่งตัว วันหนึ่งเราจะได้ปะการัง สองจุดเจ็ด ค่าอาหารสองเท่ากับเราได้ ศูนย์จุดเจ็ด ปะการังต่อวันนะเราต้องเอาค่าอาหารมาหักลบด้วย ก็สามสิบวัน สามสิบวันก็ ลบสี่สิบห้า เราลงทุนไปเท่าไหร่นะห้าสิบ อันนี้ กรณีไม่มีกิวอ่ะมันจะประมาณสี่สิบวัน อาร์ โอ ไอ อ่ะแต่ถ้าเรามีกิวอยู่อ่ะมันจะบวกไปอีก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ง่ายๆเลยบวกไปอีก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อ่ะก็ แปดสิบเอ็ด จุดหกเก้าหนึ่ง บวก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะวะเปอร์เซ็นต์นี่ เนี่ยเห็นไหมแล้วก็ลบ ลบต้นทุนอาหารลบสี่สิบห้า นะเห็นไหมเราลงไปห้าสิบปะการังเราได้คืนมาห้าสิบหกปะการังก็คือสามสิบวันพอดี แต่ต้องขยันนะวันหนึ่งเราต้องให้ให้ได้ให้ครบ หกครั้งนะครับวันหนึ่งให้ให้ครบได้ให้ให้ครบหกครั้งอย่าติดอ่างแล้วกู ขออภัยครับ <coughs> แล้วเกมนี้มีอะไรนอกจากการให้อาหารปลาแบบง่อยๆ ก็คือ มันจะมี shop เติม มีให้ลุ้นลอตเตอรี่ทุกวันที่ หนึ่งหรือสามสิบก็ไม่รู้นะ ผม ไม่ได้สายเสี่ยงดวงอ่ะมันดูแพงกว่าอยู่นะ อ่าอันนี้เป็น อันนี้การเป็นตกตกเบ็ดตกเบ็ดจะได้พวกไข่สองใบนี้สุ่มเอา อ่าเบ็ด อันนี้ ได้สามสามรางวัล reward เบ็ดอันนี้ได้หนึ่งรางวัล เบ็ดอันนี้ได้ห้า เบ็ดอันนี้ได้สิบ ดูดีๆนะถ้าสองอันก็กับสิบ แพงกว่ากัน ศูนย์จุด แพงกว่ากันนิดนึงอ่ะดูดีๆอ่ะถ้าใช้แต่โอกาสแต่เหมือนกับว่าถ้าซื้อเบ็ดอันเนี้ยเรามีโอกาสเหวี่ยงเบ็ด สองครั้งอ่ะเออแต่นี่ครั้งเดียว อ่าผมแต่ผมชอบคุ้มว่ะผมไม่ค่อยหวังอะไรหรอก ผมซื้อกัน ซื้อเสียบมาที่นี่ครับแล้วก็เพย์ เนี่ยครับมันจะมีบอกอยู่มันจะได้อาหารเหมือนกันถ้าเราไม่ได้ไปซื้ออาหารไอ้ห้าปะการังยี่สิบชิ้นอ่ะ เราเอาห้าปะการังมาซื้อเบ็ดแล้วเราก็ตก พอๆกันครับ แต่เบ็ดมีโอกาสลุ้นพวกของดีๆด้วยก็คือไข่ ไข่อ่ะได้ไข่มาหนึ่งใบแล้วก็ได้ปลาฟรีแล้วหนึ่งตัวนะไม่ว่าจะเป็นปลาอะไรก็เหอะ เท่ากับไข่เนี่ยศูนย์ ศูนย์จุดหนึ่งนะถ้าเรารวมไข่ธรรมดาด้วยมันมีไข่แรไข่ธรรมดา ไอ้โบนเนี่ยเป็นกระดูก ถ้าได้มา จากเราได้มาสองชิ้นหรือชิ้นหนึ่งเนี่ยเราจะสามารถให้อาหารปลาได้วันหนึ่งประมาณเจ็ดครั้งเพราะมันจะให้ปุ๊บแล้วมันจะหิวพอหิวแล้วก็ให้อาหาร เราก็ได้เปรียบ อ่ะเราผมลองตกให้ดูนะครับสอนวิธีการเล่น เบ็ดตกปลา กดยุด ปึ๊บเรากดคลิกนะครับกดคลิกตรงไหนก็ได้ให้ไอ้ขาวๆเนี่ยมันคุมไอ้ก้างปลาไว้ คุมก้างปลาคุมก้างปลาเอ้าเอ้าเอ้ารู้เล่นรู้เล่นมันเนี่ยนะครับนะครับแล้วก็ปึ๊บให้หลอดเต็มหลอดนี่ครับแล้วก็เสร็จ เราก็จะดูของวัน นี่เบ็ดเบ็ดดีอย่างหนึ่งนะมันให้ปะการังคืนด้วยนะเห็นว่า ศูนย์จุดสองสี่สี่ แล้วแถมอาหารอีกสิบชิ้น การให้อาหารอ่ะ ที่ผมแนะนำปลา ปลา common อ่ะ เพราะมันกินทีละชิ้น อย่างผมเนี่ย ผมมีปลาที่ผมตอนแรกผมเข้าโง่ไปหน่อย ผมเสือกเอาไปสุ่มสุ่มไข่ ผมได้ฉลามมาเนี่ย แล้วมันกินทีสี่ชิ้น สี่ชิ้นของมันอ่ะ มันต้องเป็นชิ้นเดียวกันสี่ชิ้นด้วยนะ จะมาแอปเปิลหนึ่งสาหร่ายหนึ่งขนมปังหนึ่งอะไรพวกนี้ไม่ได้นะ มันกินต้องเป็นชิ้นเดียวกันสี่ชิ้นเท่านั้นถึงจะให้ให้มันกินได้ แล้วก็ให้อยู่งั้นนะครับ แล้วก็การ การเราฝากเหรียญเข้ามาใน MetaMask อ่ะ ปุ๊บ แล้วเงินยังไม่เข้าในเกมปลาให้เรามากด exchange ก่อนนะครับ ก็คือสมมุติเรามีใน MetaMask เท่าไหร่นะ มีห้าสิบแล้วก็ใส่ห้าสิบแล้วกด exchange เหรียญห้าสิบเนี้ยมันจะมาอยู่ในนี้ แล้วเวลาเราถอนก็เราก็ใส่ตรงนี้แล้วก็ withdraw มันก็จะไปเข้า MetaMask แต่จะแต่มันมี fee ด้วยนะ ใครที่เล่นแรกๆ มันจะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์มันจะไม่ผิด มันจะลดทีละห้า ห้า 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 จนเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไอ้ห้าเปอร์เซ็นต์เนี้ย ถ้าเราถอนครั้งหนึ่งปุ๊บ มันจะเด้งกลับไปสี่เด้งกลับไปเจ็ดสิบเหมือนเดิม แล้วเราก็ต้องรอให้เหลือห้าแล้วค่อยถอนใหม่ ซึ่งผมอะ เล่นมายังไม่เคยถอนเลย คือตอนแรกลงทุนครั้งแรก ผมซื้อได้สองสองตัวปลาสองตัวเพราะผมเอาตังไปสุ่มไข่ได้ปลาฉลามมาตัวหนึ่งแล้วก็อีกอีกตัวหนึ่งผมไปซื้อในตลาดมา แล้วพอรอบนั้นที่มันขึ้นไอ้ปะการังขึ้นไปเจ็ดสิบบาทอะ ก่อนเจ็ดสิบบาทอะผมเสือกไปเอาไปซื้อปลามาอีกตัว เนี่ยไอ้ปลาไอ้ปลาปลามีลายเนี่ยมี skin เนี่ยบวกแปดเปอร์เซ็นต์เนี่ย พอผมซื้อปลาตัวนี้ปุ๊บเงินผมก็เหลือประมาณยี่สิบปะการังมั้งแล้วปะการังมันขึ้นเป็นเจ็ดสิบผมแบบโอ้โห ก่อนผมซื้อผมซื้อตัวนี้มาแปดสิบปะการัง เท่ากับถ้าผมไม่ซื้อปลาตัวนี้เล่นแล้วเอาไปขายตอนมันเจ็ดสิบปะการังอ่ะผมกำไรเลยนะ แต่อย่างว่าครับเกมนี้เขาว่ามันเป็นโลกปลางอกกัน ยิ่งเล่นปลาจะยิ่งงอก <laughs> อาร์ โอ ไอ Infinity ก็คือไม่มีสิ้นสุด แล้วก็มีรูเล็ตสำหรับใครชอบเสี่ยงดวง นี่ครับแล้วก็หมุนของดีที่สุดก็คือนกแกนกวิน มีได้เบ็ดด้วย แต่กระป๋องเนี้ยจะสามารถทำให้ปลาเราอ่ะมี skin สุ่ม skin เวลหนึ่งถึงเวลสี่ ดู option ครับ เนี่ยครับ มันก็จะบอกเลย นกแกนกวินอ่ะ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ สเปรย์อ่ะ skin skin นี่ ศูนย์จุดสามห้า แอปเปิลนี่ได้เยอะหน่อย แล้วสุ่มทีแล้วหมุนทีนึงเนี่ย เอาเรื่องอยู่นะ อ่ะ ไปให้ดู มา มาแล้วก็ต้องสุ่มเลยครับท่านผู้ชมปุ๊บ ปุ๊บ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 โชว์ไปที โชว์ไปที โอ้โห เบ็ดหืมคุ้มไหมเนี่ย <laughs> โอเค พอละ ก่อนที่จะ หมดตัว โอเคครับ ผมมาแนะนำเกม Coin to Fish เรียบร้อย ถ้าชอบก็กดถูกใจ กดเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ แต่ถ้ามีเกมดีๆ ทุนต่ำๆ อาร์ โอ ไอ เจ๋งๆ ผมจะมาแนะนำอีกนะครับ และย้ำครับ คลิปนี้ไม่ใช่ชักชวนให้มาลงทุนนะครับ แต่เป็นการแนะนำ วิธีการเล่นต่างๆสำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่น หรืออะไรถึงจะเข้ากำลังศึกษากำลังมองกำลังดู เงี้ยครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ